สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอาบน้ำตัดขนน้องชิโดกันนะครับ อันดับแรกเลยเราก็จะต้องใช้แบตเตอรี่ไถขนก่อนนะครับ ก็จะไถให้ทั่วตัว หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะมาแต่ง ที่เท้านะตามซอกนิ้วต่างๆ แล้วก็ ตัดเล็บ นะ ก็จะตัดทุกนิ้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไถ ตามลำตัวตามขาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะเอามาอาบน้ำ อาบน้ำเราจะใช้แชมพูอาบ สองรอบด้วยกัน หลังจากนั้นก็จะใช้ครีมนวด นวดอีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะใช้ น้ำเปล่า ล้างให้สะอาด หลังจากนั้นก็จะใช้ ไดร์เป่าลมนะเอามาเป่าขนไล่น้ำ นะครับ หลังจากไดร์ใหญ่เป่าเสร็จแล้วก็จะมา ใช้ ครีมนวด นวดขนให้ทั่วตัวเลยนะครับ หลังจากนวดทั่วตัวเสร็จแล้ว เราก็จะใช้แปรง สางขน พร้อมกับใช้ไดร์ เป่าลมไดร์เล็กนะก็จะเป่าเป่าให้แห้ง ก็จะหวีไปเป่าไป หลังจากนั้นพี่ช่างก็จะ เอามาแต่งขนนะตอนนี้กำลังแต่ง ที่หน้าอยู่นะครับ อันนี้ยากง่ายก็อยู่ที่น้องหมาแต่ละตัวนะ อย่างตัวนี้ก็ถือว่าไม่ดื้อนักนะ ก็ให้ความร่วมมือ ด้วยดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแต่งบริเวณปากนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเก็บรายละเอียดที่หูนะขนที่อยู่ในหูนะ ก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเล็ก ไถเก็บ รายละเอียด เพราะว่าตรงนี้จะทำให้หูเนี่ยสกปรกนะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้แป้งนะโรยแล้วก็ จะใช้ครีมถอนขน เล็กๆนะที่เป็นขนแซมขึ้นมานะครับ อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะก็ อันนี้ไอ้ตัวนี้ตัดสั้นนะครับก็จะดู เรียบร้อยหน่อย นะครับอย่างนั้นก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับด็อกโฮมบ้านหมอสระบุรีช่างหญิงนะครับ